เรื่องมันกระดานกูแดงไว้เหี้ย
ทำไมกระดานกูแดงวะกูก็ยิงเยอะอยู่นะกูยิงไปสามเอ็ดตัวเลยนะเมื่อกี้ตั้งแต่เฮงมาคำว่าชนะก็ไม่เคยเจอเลย
It always feels like Reyna is after me personally.
กูเจอจีนอีกแล้วเหี้ยกูใจไม่ดีเลยว่ะ
ลอง report ดูดิไอ้คนไหนเวลสิบแปดเมื่อกี้
พี่กี้ เอาเราอ่ะ
เอ้า
ใกล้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 
เฮ้ยเดี๋ยวครบปะโล
Party's over.
ครบร้อยสิบสอง
ขวา
เอาเรื่องเราไปเคลียร์ปะจอยไม่อยู่
เจเจอยู่กับพี มาแล้วมาแล้ว
พี่เต๋าพี่เต๋าเข้าได้ไงวะ แตก
อ๋อ
One enemy remaining.
สวย
เจเจอยู่ back site
เออแฟง
เฮงกูโลมึงกับกูโล
Last player standing.
อ๋อ สวย
พี่เต๋าไม่เต๋าเก่งพี่เต๋า
นี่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 
นี่นี่นี่
นี่เลยนี่เลยนี่เลยอย่าไป peek มันอย่าไป peek อย่าไปยืนรอมันมุมที่ยิงได้
โอเคโอเคคิดไม่บอกกันนะ
เอาไหนดีอ่ะ
พี่จอยอยู่นี่
ซ้ายมือ
น่าจะอยู่นี่
บีดอยู่ซีอยู่กระลาดอ่ะ
thirty
seconds left. Spike
เลน่าอยู่เลน่าอยู่นี่เลน่าอยู่นี่
Quiet now.
Spike down A.
เดี๋ยวมันให้อ้อมเข้ามาก่อน
อ้าวสองตัว นี่กูแค่พีคเหลื่อมๆแล้วเนี่ย
ไม่ดูอยากรู้ความรู้สึกว่ามันเป็นยังไงเวลามัน
มีหนึ่งครับมีหนึ่งครับมีหนึ่ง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 เฮ้ยหลุดเกมเอ้า
ใครไอ้ดิว
เพราะคนโกง
ไอ้เหี้ยแล้วพี่
เอ้าผมหลุดเกมหลุดเกม
Thirty seconds left.
One dead. My ultimate is ready.
One enemy remaining.
Cage in etiquette.
Easy <laughs> เบลอ หนักไอ้เหี้ยเคโอกูยังหนักเลย
ไอโอมที่โลไอ้เหี้ย
ตรงนี้ร้อยเองไอ้เหี้ย
ยังหนักเลยเคโอกู
เอาเฮ้ยบ้านเรา
One enemy remaining.
ตัวไปเลยนะอยู่ช็อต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 โอ้ไหวเปล่า
เออไหว
ไอ้เหี้ย
ไหวเปล่าปามีดปากกำแพงอะไหวเปล่าน้อง
กูเล่นเจ็ดด้วยไอ้เหี้ย
มึงอินเหรออันแน่
อินแหละ
One enemy remaining.
อ่ะโอเมนไม่รู้อ๋อโอเมนนั่นแหละ
ขวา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 
เดาไม่ได้นะอุ้ย
เดาอะไรอยู่กูเองเจ๋งเจ๋งดิกูเจ๋ง
พ่อหรอ
อุ้ยโอเคไอ้เหี้ย
Was that important?
Defenders win.
Back to my workshop. Still much to be done.
ตาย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 
อันนี้ออนวิ่งมาแล้วนี่ออนวิ่งมาแล้ว
Here.
นีออนใส่นีออนใส่
มาเดี๋ยวทำอะไรแฟนได้ก่อนแฟนก่อนสามสอง
โอ้ยโดนตากูไอ้เหี้ยเฮงมุมอร่อยกูเลยเนี่ยมุมแจ้งเกิดมุมแจ้งเกิดอ้าวมีเกาะ
มีเกาะ
นีออนมีนีออนนีออนมีนีออนมีนีออน
โอ้ยเชี่ยแม่งหัวปิดตัวเอง
Where is everyone hiding?
ถอยได้นะเหมือนอยู่นู่นสามวาร์ปวาร์ปได้เลยฝนวาร์ปได้วาร์ปได้เลยทีพีได้เลย mid หนึ่งซีทีหนึ่ง
They found my wire.
One enemy remaining.
Camera taken out. Squash the last bug.
โยรุวาร์ป mid นะ
มีมี
โยรุทีพี mid
They found my wire. Cage trigger.
น้องไม่มีไม่ได้ละ
ร้อยเก้า
They found my wire.
มันมันแฟงแฟงแฟง
หลังหลัง
โอ้ย
สามตัวอยู่นี่หมด
ระวังหลัง
ไปได้เลย
ไปไม่ได้ไป
หลังอยู่หลังอยู่หลังสวยไปได้ไปได้ไปได้
นั่นสองเอสองไปได้เลย
ไปบวกกับมันหน่อยดิ
One enemy remaining.
Three out of five.
ล่าสุด เอ อาร์ ล่าสุดไอโซอยู่ที
อยู่ main อยู่ main เข้าไป A แล้วเข้าไป A แล้วคือเข้าไป heaven แล้ว heaven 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 พี่ตามหลังพี่ตามหลังมัน
นี่มันไม่เห็นหมวกเหรอวะพี่
Clean.
ไอ้เหี้ยตายกลางอากาศดิ
สองตัวโยรู้เปิดเอา
Where is everyone hiding? My ultimate is ready.
มันไม่โดนไม่โดนแค่แค่เกลใส่แค่กูใส่แค่กูใส่
เข้ามาแล้วนะใส่ใส่
Cage triggered. Here.
One enemy remaining.
My eyes are better than yours. Okay, time for a break.
กูได้เฮ้ย
Last player standing.
ไอ้เหี้ยลูกซองวะพี่
สวย
ครับแม่งเอาช็อตตียัดไอ้เหี้ยทำทุกอย่างหันไปหันมาไอ้เหี้ยกูจะ
One enemy remaining.
No hard feelings. My ultimate
You and me.
มีกรอบ
ล่างเลย
ไม่มีแต่กู
Thirty seconds left.
กูคมว่ะโทษทีล่างผิดตัวไว้น้อง
You forget. I always play.
เอ้าแม่งไปไหนวะ
เปลี่ยนข้อนีออนไป น่าจะสองเมตรไปตัวก็ไม่
One dead.
แล้วอยู่นี่อยู่นี่
มีตัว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 
One enemy remaining.
Nice, let's go. อ่ะฮะ อะไรอะไม่ได้เก่ง ก็เก่งกว่ามึงไงพี่